ก็กวนตีนนะเนี่ย
ไม่มึงพูด ไม่มึงพูดมากมึงเดี๋ยวกูเตะเลย <laughs> อ่าพูดเล่น
อะไร ขยับเฉยๆ
ไม่ยุงกัดกูมึงปล่อยกูก่อนดิไอ้เหี้ยเจ็บเลย
ยุงกัด
ฟ้อง
ก็ไม่กวนตีนมึงเคยกวนเองเคยกวนตีนพี่นะเนี่ย
ไม่เคย
เดี๋ยวต้องช่วยไหมเนี่ย
ช่วยเดี๋ยวมึงมาขนาดนี้มึงไม่ช่วย
โอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่อง
ยุงกัดกู
เฮ้ยเดี๋ยวผมจัดการให้ไปเลยไปเลย
แล้วขอบคุณมากนะ ที่มึงช่วยว่ะ
ทำไม
ขอบคุณนะไอ้ห่า บุญคุณเนี้ยกูจะลืมกูไม่จำ
สวัสดีครับผม ตั้ม TUM ครับทุกคน ซึ่งวันนี้นะทุกคนผมก็เข้ามาอยู่ในป่านะแล้วก็วันนี้ทุกคนผมจะไปดู จุดที่น้องปลาทูนะโดนไอ้เพชฌฆาตนั้นจับนะแต่น้องปลาทูก็คือกลับมาแล้วนะทุกคนแล้วก็ผมก็จะมาดูว่า มันนะยังอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าไม่รู้นะ วันนั้นใช่ไหมทุกคนผมตามเล็กขึ้นมานะแต่ตามมาไม่ทันนะทุกคนก็คือตามมาก็คือเล็กช่วยน้องมาเสร็จแล้วผมก็กลับกันพร้อมกันเลยนะทุกคนแล้วก็วันนี้ผมก็มาคนเดียวนะทุกคนจะไปดูว่ามันนะยังอยู่ตรงนั้นไหมถ้าอยู่ก็ ผมก็จะพยายามไล่มันนะทุกคนโอเคครับทุกคนก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็น กำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนไปรับชมคลิปกันนี่เลยทุกคน ผมจะไปทางเดิมเลยนะ น้ำเยอะมากเลยตรงนี้ ก็ น่าจะอยู่ด้านบนนู้นนะแต่ วันนี้ผมจะไม่รีบไปที่นั่นผมจะไปทางนี้อ้อมกันไปเรื่อยๆนะทุกคน ไปแบบเรื่อยๆไม่ต้องรีบเท่าไหร่อ่ะ ก็ดูด้วยเผื่อว่ามันนะอยู่บริเวณนี้นะ โอ้ย อ่าขึ้นเฉยเลย อ่าขึ้นเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงจะบ่ายหนึ่งแล้วนะ มาเวลาเที่ยงด้วย โอ้เจ็บตาเลยเมื่อกี้ แต่ผมจะจะเดินดูเห็ดไปด้วยนะทุกคนเพราะว่า ตอนนี้ใช่ไหมเห็ดโคนอ่ะ ก็ขึ้นแล้วนะทุกคน แถวบ้านผมเห็นพวกได้กันอยู่ หาเห็ดไปด้วยนะ แต่ตรงเนี้ยเห็นไหมโล่งๆเลยนะหน้ามีเห็ดเลยนะเนี่ย ถ้าเจอเห็ดนี้ผมไม่ไปไหนแล้วแล้วผมก็ ขุดเห็ดเลยถ่ายคลิปขุดเห็ดเลย ถ้าเจอนะ เดินหาเห็ดไปด้วยแล้วก็ เอียงไปฝั่งนู้นเลย เห็ดฮะ เสียงอะไรวะ เจอไหมเฮ้ยทุกคนได้ยินไหม ได้ยินเสียงเหมือนผมหรือเปล่า ฟังอีกทีหนึ่งดิ เสียงมันดังมาจาก บริเวณนู้นเลยนะ ที่ชื้นเป็นว่าน่ามีเห็ดจริงๆนะเนี่ย ไม่น่าจะมีนะ ถ้ามีก็ดีเลยแหละ เสียงนก ไม่มีเห็ดจริง เสียง
ผมไม่ชอบมั้ง จะฟ้องพ่อผมหน่อย
สวัสดีครับ
ใครอะ
สวัสดีครับ
ช่วยผมหน่อย
เป็นไร
โดนจับไปเลย
เสียงคุ้นนะ เสียงคุ้นคุ้น
ระวังระวังระวังอย่าเพิ่งเข้ามามึงจับมึงนะ
อะไร
มันช่วยก่อนเนี่ย
โอ้ยเด็กนี้อีกแล้ว
ไอ้หามึงเจอกูไม่ช่วย
เฮ้ย
มึงเจอกูมึงต้องหวัดดีก่อน ไปเร็ว
มึงใคร
โอ้ยพี่
มึงอีกแล้วเหรอ
เออพี่ทำอะไรเนี่ย ทำอะไร
มึงช่วยกูดิวะ
ไอ้ยอย่าปากดีอย่าปากดีเดี๋ยวเขาก็ทุบเองหรอก พี่จับน้องทำไมอ่ะ
มันนิสัยไม่ดี
เออนี่ผมรู้ผมรู้อยู่ผมรู้อยู่พี่พูดถูกนะ
มึงใช่ไหมวันนั้นที่ทำกูอ่ะ
โอ้ก็พี่มาทำผมก่อนนะ
ลอมโดนมันเตะนะมันจับกูไม่รู้เอ้ย
ไว้เงียบ
เอ้ยไม่รู้
เออพี่ เงียบเงียบเองอะเงียบเงียบ แล้วพี่จับแล้วพี่จับมันทำไมอะเด็กเนี่ย
ไม่
มันปากดีไอ้
มันทำมันคุยยังไงกับพี่อะ
มันด่ากู
โอ้โห พี่จับมัดมันเลยเหรอ
ไอ้ ไอ้หายมึงเจอมึง
บอกเงียบ
เออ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 อย่าปากอะปิดไว้ไม่ต้องพูด พี่จะทำอะไรมันน่ะ
ไม่ช่วยกูเดี๋ยวคนก็ไม่ชอบมึง
กูจะสั่งสอนมัน
อย่าทำมันเลยพี่สงสารสงสาร
หาจับกูนะ
มันเป็นอย่างนี้แหละเด็กคนเนี้ย ปากเป็นอย่างนี้พอเขาจะทำจริงๆก็กองเอ้ยร้องไห้อะ
ไอ้น่ะมึงกล้าเตะไหม เตะกูนะ เตะเออเออกูฟ้องพ่อมึง
บอกเงียบ
ดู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  เออพี่มันต้องอย่างนี้เลยเด็กคนเนี้ยเห็นไหมพอเราจะตีมันใช่ไหมมันก็เหมือนจะร้อง
เอ้ยมึงปากดีอะมึงอะมึงจะโดนเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ช่วยเอานะเดี๋ยวจะไม่ช่วยเอานะ
ฟ้องพ่อฟ้อง ฟ้องพ่อมึงไหม
ฟ้องพ่อผมด้วยดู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 พี่มันจะเตะพี่อ่ะ
เอ้ยอย่าเชื่อมันแน่
เดี๋ยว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 
อ่ะ ฟ้องพ่อ
ผมเห็นพี่ผมเห็น ปล่อยมันเถอะมั้งพี่ดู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 พี่ดู
ผมยังไม่ทันทำอะไรอ่ะ
กูบอกว่าเงียบเงียบ
อ่า อ่า ฟ้องพ่อไม่ เมื่อยืนอะไรมึงมาช่วยกูดิวะ
ใจเย็นพี่คุยกันก่อนเราสองคนคุยกันได้ไง
วันนั้นมึงตีกูใช่ไหม
โอ้ก็พี่จะมาเอาน้องผมอ่ะ
จัดการไหมจัดการ จัดการเลยนะ
กูบอกว่าเงียบเงียบ
ดูดูดูร้องอีกอย่าร้อง
นั่งลง
ดู ดูทำปากดูทำปาก
ไว้นั่งลง
นั่งได้ที่ไหนไอ้หายจับแม่งโคตรยาวไอ้เหี้ย
ดูโดนมัดนะ
ไอ้เหี้ย
ดูแบบมันก็เป็นอย่างนี้นะทุกคนแบบ
อย่าพูดมากเดี๋ยวมาช่วยกู
เออใจเย็น
เอ้ยเหี้ย
เอ็งคุยกับเขายังไงอ่ะ
กูคุยเป็นเพื่อนกูแน่หาย
คุยแบบเพื่อน
เออ
อันนี้มันรุ่นพ่อเองเลยนะเนี่ย
เออพ่อ
มึงด่ากู
ตีหัวไปทีหนึ่งนี่ลุง
อ๋อ
เออ
ฟ้องพ่อกูแน่
ฟ้องพ่อ พ่อเองไม่เอาเองแล้วไม่ใช่เหรอ
เอาไอ้ห่า ไม่มึงอะมึงก็โดนพ่อกูตี เนี่ยเดี๋ยวมึงก็โดนเขาตีแล้วมึงไปกวนตีนเขามึงอะ
กูบอกนั่งลง
เออนั่งลงเห็นไหมเงียบเงียบ
เงียบหายมึงมาช่วยกูดิวะ ฟ้องพ่อกูแน่มึงขี้งกอะไอ้มึงไม่ช่วยกูอะ
เฮ้ย
ว่าอย่างงี้อะกูนึกว่าจะ
กูบอกให้มึงเงียบเงียบ
ตีทีหนึ่งพี่ตีทีหนึ่ง
อ่าอยากตีผมแน่อ่า อยากตี
พอพี่พอพออย่าไปทำมันสงสาร
อ่า
มึงตีกูกูจำได้นะ
โอ้โหเอาอีกละ
จัดการเลยครับ
เราคุยกันก่อนดิ
ไอ้มึงก็จัดการมาเลยจัดการ
ดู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 มันใช้คำพูดพี่
เงียบเงียบ เล็กเล็ก
ตีหัวมันดิตีหัวมันเลย
ฟ้องพ่อแม่อ่า ไป มือเก่งกับเด็กไอ้เหี้ย
บอกให้มึงเงียบเงียบ
ขอโทษครับ
เด็กปากดีอ่ะต้องโดนอย่างนี้
บอกเงียบเงียบ
โอ้ ฟ้องพ่อแม่
มันแกจะไม่ค่อยอยากทำนะแต่มันกวนตีนจริง
มึงจะเงียบเงียบไหม
เงียบแล้ว
พี่ไม่ต้องทำมันหรอกพี่ไม่ต้องทำมันสงสารมัน
นายคนนั้นมันเตะพี่ได้ไหมมันทำร้ายพี่อ่ะ พี่อยากตามมันนะ
นี่นี่นี่หาเรื่องหาเรื่องคนอื่นละ ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
มึงตีกูกูจำได้
ใช่ไหม
จัดการเลยครับจัดการเลย
ผมผมก็จำได้เหมือนกันผมตีพี่ไปห้าหกทีอ่ะ
อย่าไปกลัวครับตีกันตีตี
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะมาช่วยเองนะเองน่ะ
โอ้ยอย่ายุงกัดกูอ่ะ
กูบอกให้มึงเงียบๆไง
อ่า
มึงแหกปากแต่เช้าแล้วนะ
ขอให้กูหลุดไม่ได้โอ้ยอย่ายุงกัดกูนะ
เออพี่ปล่อยมันเถอะมั้ง
มึงอย่ามายุ่ง มันปากดีอะ
ผมรู้อันนี้ผมรู้
ปากดีก็แอบใช่นะ
ใช่เลยแหละไม่ใช่ไม่ต้องมาแอบใช่
บอกมึงเงียบ
ฟังพ่อแน่เออ
ไปพี่พี่ปล่อยมันเถอะมั้ง
เออ
อย่ามายุ่ง
เอ๊ะจัดการเลยแม่ ไอ้อะไรดำๆอ่ะ
มึงแต่เช้าแล้วนะ
ไอ้ยายยุงกัดกูนะ
มันกวนตีนนะพี่เมื่อกี้มันกวนตีนพี่ด้วย
โอ้ยมาพ่อผมด้วย
มึงจะเป็นยังไง
ไปเถอะพี่ไปเถอะไปเถอะ พี่ปล่อยมันเถอะดีกว่ามั้ง
มึงอย่าเข้ามายุ่ง
ปล่อยมันเถอะมั้งพี่ ปล่อยดีกว่าป่ะ
มึงลุกขึ้น
ฟ้องพ่อผม
เออ ปล่อยดีไหมพี่ปล่อยเลยป่ะ ปล่อยเถอะพี่
ให้มาไม่เข้ามานะ
กูบอกเงียบ
ไอ้ฟังแรกเหรอ
ดูดูดู
อย่าทำร้ายเขา
ต้องตีจริงปล่อยมันเถอะพี่
ปากมันดีไง
ปากมันดีจริงพี่ปล่อยมันเถอะมั้ง
ปากกูไม่ดีโอ้กินข้าวไม่ได้ค่ะ
กูบอกให้มึงเงียบ
พี่ปล่อยมันเถอะพี่เชื่อผมดิ
เงียบ เงียบ
ตอบว่า
อย่าดังในป่าในเข้าร้องให้เสียงดังไม่ดีเดี๋ยวเป็นไข้
ไข้บ้ากูร้องเป็นประจำเลยค่ะไม่พ่อกูตีกูยังไม่ร้องขนาดนี้
พี่ปล่อยมันเถอะพี่เชื่อผม
มองหน้าไปอ่ะ
วัน เงียบ
ไอ้เหี้ยยุงกัดกูเลยอ่ะ
พี่ปล่อยมันเถอะ
มึงอย่าเข้ามายุ่ง
ผมอยากให้มันไปไกลๆอ่ะปล่อยมันเถอะมั้ง ปล่อยดีป่ะ
กูไม่ปล่อย
พี่
มึงเงียบ
ปล่อยพี่ปล่อยเถอะ เชื่อผม
เมื่อเช้ามันก็ทำร้ายเมื่อเช้าเมื่อจัดการมา จัดการคนเดียวบ้าเลยวะหาแม่งแต่ง
พี่ไม่ต้องถามมันแล้วสงสาร
อ่า หลวงพ่อกูแน่อ่ะ ถ้าพ่อกูรู้ว่ากูโดนทำร้ายแล้วพวกมึงไม่รอดหรอกไอ้ห่าแม่ง
อย่าให้กูรู้ว่าพ่อเป็นใครอ่ะ
พ่อกูชื่อศักดิ์ไอ้ห่าไอ้พ่อกู
เออเอาดิ อ้าว
ทำร้าย
พอชื่อศักดิ์ซะด้วย
มามา
เงียบเงียบ
อ๋อฟังพ่อกูเลยอ่ะ
พ่อมันชื่อศักดิ์อะพี่พี่จำไว้เลยนะ
มึงหุบปากไอ้สัส
ดูมันขำพี่ดิ
ไม่กูข่าวมึงอะโดนเขาด่าอ่ะ
เอาเหรอ เดี๋ยวกูตีหัวได้ไม้หนามนี่มั้ง
ไม่มึงกล้า เพื่อนแม่มึงอ่ะ
กะ
เงียบ
ไอ้เหี้ยมึงตีกูอย่างเดียวมึงไม่ตีมามั่งวะไอ้เหี้ยตีกูเตะกูไอ้เหี้ย
เงียบ มึงปากดีไง
เอาไอ้ห่านั่นก็ปากดีไม่เตะไอ้ห่า เตะคนเดียวบ้า
ไปพี่ปล่อยเถอะพี่
กูไม่ปล่อย
ถ้าพี่ไม่ปล่อยเนี่ยเดี๋ยวพี่โดนนะพี่โดนนะ
ไม่ปล่อยกูแล้วพ่อกูเตะหน้ามึงแน่กูบอกโอ้ยเหี้ยยุงกัด
ยุงกัด โดนมัดพี่ปล่อยมันโดนมัดมัดมันให้ยุงกัดตายเลยป่ะ
กูก็ว่างั้นแหละ
เออ
อย่าว่าให้มึงมัดเนี่ยมึงก็มัดแล้วมึงจะว่าทำไมอ่ะ มึงหัวเราะอะไร
มึงหุบปาก
ไปพี่กลับไปนะพี่เดี๋ยวผมจัดการให้
มึงไม่ต้องยุ่ง
ไป ไปเลย เดี๋ยวผมจัดการให้ไปเลยไปเลยไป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 ให้ไวเลย อ่าเสร็จกูแล้วมึง
มันมาอีกแล้วมันมาแล้ว
มึงโกหกกูเดี๋ยวกูตีมึงนะ
มองเปล่า
เออเดี๋ยวมันไปแล้วมั้งพี่เดี๋ยวผมจัดการให้
มามาปล่อยปล่อย
พี่ไปเลยไปเลยพี่ไปเลยไปเลยเดี๋ยวไอหมอนี่ผมจัดการเองโดนมัดซะด้วยมา
เอ้ยฟังปากเลย
ไม่ไม่ทำอะไรไม่ทำอะไรทำไม ไปกวนตีนเขายังไงอ่ะ
ไม่เขา ตบหัวทีหนึ่งก็มันก็จับมัดกู
อ๋อไปตบหัวเขา
อืม
โอ้เป็นเล่นตบหัวเขา กวนตีนนะเนี่ย
ไม่มึงพูด ไม่มึงพูดมากมึงเดี๋ยวกูเตะเลย อ่าพูดแน่น
อะไร ขยับเฉยๆ
ไม่ยุงกัดกูมึงปล่อยกูก่อนนี่ไอ้เหี้ยเจ็บเลย
ยุงกัด
ฟ้อง
ก็ไปกวนตีนมึงเคยกวนเองเคยกวนตีนพี่นะเนี่ย
ไม่เคยไม่รู้จักมึงด้วยมึงคือใคร กลับมาเตะหน้ามึงด้วย
พี่ไปเลยพี่ไปเลยไปเลย เดี๋ยวผมจัดการให้ไปเลยพี่
คงมากที่หายเลยอุ้ยยุงกัดกู
เดี๋ยวต้องช่วยไหมเนี่ย
ช่วยเดี๋ยวมึงมาขนาดนี้มึงไม่ช่วย
โอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่อง
ยุงกัดกู
พี่เดี๋ยวผมจัดการให้ไปเลยไปเลย
ไอ้ห่า
ใจเย็นเองก็อย่าปากนี้ดิ ไปเลยพี่ไปเลย
ไม่มึงลำยุงกัดกูหมดแล้ว
ไปเลย
มันด่ากูตอนเช้าอ่ะ
เดี๋ยวผมจัดการให้เองไง โอเคนะ เดี๋ยวผมจัดการให้ มึงอย่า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 ตุกติกไม่นั้นโดนมัด มานี่มานี่มานี่ ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น พี่เดี๋ยวผมจัดการให้พี่ไปเลยไปเลยพี่ไม่ต้องห่วง
พ่อศักดิ์ครับ
มึงก็อีกคน
พ่อศักดิ์
อ้าวลุกขึ้นมา
มึงตีกูเมื่อวานอ่ะ
โอเค เดี๋ยวผมจัดการเองพี่เด็กคนเนี้ยไปไปนู่น
ไอ้เหี้ยห้างชิบหายใส่ปาก
เฮ้ยมึงใจเย็นดิเฮ้ยพี่ใจเย็นเดี๋ยวผมจัดการเองพี่ถอยไปเลยพี่
ไอ้ปล่อยกูเขาจะมาเตะกูไอ้เหี้ย
ไปมึงไปเลย อ่าโอเคเดี๋ยวกูปล่อยมึงตรงนี้นะอย่าเพิ่งไปไหนนะ
อืม
มึงไปมึงโดนแน่ๆเลยนะ
นั่นน่ะกูรอมึงตรงนี้แหละ
เออเออเออนั่งรอนะ
โอเค
โอเคไป
โอเคนั่งรออย่างเงี้ยแหละ
นั่งรอตรงนี้นะ
โอเค
เดี๋ยวมึงตุกติกเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดน
ที่หลังมึงไม่ต้องมานะ
อะไร ฮะ
มึงปล่อยมันไปทำไม
พี่ใจเย็นก่อนดิ พี่ใจเย็นก่อน
แล้วขอบคุณมากนะ ที่มึงช่วยว่ะ
ทำไม
ขอบคุณนะไอ้ห่า บุญคุณเนี้ยกูจะลืมกูไม่จำ
ไอ้ พี่มันกวนตีนเหมือนกันนะ
ไปปล่อยมันทำไม
ผมไม่เกี่ยวดิ ผมไม่เกี่ยวพี่ผมไม่เกี่ยว เออโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว โอเคโอเค โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะออกจากที่นี่ก่อนดีกว่า เด็กๆนั้นก็ปล่อยไปผมช่วยมันแค่นี้แหละนะ ผมก็อยากจะช่วยเหมือนสงสารมันกันเหมือนกันนะ โอเคทุกคนไปข้างนอกกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ลงมาด้านล่างนะก็ไอเด็กเลี้ยงเด็กเลี้ยงแพะใช่ไหมนั่นแหละผมก็ ปล่อยมันแล้วไม่รู้ว่าตอนนี้โดนยังยังไงบ้างน่าจะหนีได้นะเพราะว่ามันก็เก่งอยู่แล้วก็ปากก็เก่งทุกคน แต่ผมโคตรโมโหตอนท้ายทุกคนที่มันบอกว่านะบุญคุณบุญคุณนี้กูจะแบบอะไรนะไม่จำหรอเออนั่นแหละช็อตนั้น ผมไม่น่าช่วยนะก็ไม่เป็นไรก็สงสารเหมือนกันนะเพราะว่าเดี๋ยวมันโดนจับจับมัดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวพวกเล่นงานอีกนะเพราะว่าไอ้นั้นก็เล่นแน่นอนเพราะว่าเมื่อวานอะ ผมเจอมันทุกคนเจอมันใช่ไหมมันจะเอาน้องคนป่าทุกคนมันจะจับเด็กนะแต่เด็กนั้นกวนตีนก็โดนมันเลย ก็ไม่เป็นไรถือว่าช่วยมันครั้งนี้ไปเดี๋ยวรอบหน้าถ้ากวนตีนผมก็จะไม่ช่วยแล้วนะทุกคนโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเลยครับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็น กำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนงั้นเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ